พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณร้อยแปดข้อที่เก้า เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญมีความขยันขันแข็ง แต่จิตใจยังไม่มั่นคงพอที่จะรับมือกับคำวิจารณ์ นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังขาดความอดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ และยังยึดติดกับผลตอบแทน จงตระหนักว่าการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่ความขยันขันแข็งภายนอก แต่วัดที่ความมั่นคงของจิตใจ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ การที่เจ้ารู้สึกท้อแท้ เมื่อถูกวิจารณ์นั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังติดอยู่กับความยึดมั่นในตัวตนและผลลัพธ์ อย่าหลงคิดว่าความขยันขันแข็งภายนอก คือความสำเร็จในการบำเพ็ญ แท้จริงแล้ว ความสามารถในการรักษาจิตใจให้มั่นคง ท่ามกลางคำชมและคำติต่างหาก ที่เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าในการปฏิบัติ การบำเพ็ญที่แท้ต้องฝึกให้จิตใจมีความมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม ทั้งลาภยศสรรเสริญและนินทา จงฝึกรับฟังคำวิจารณ์ด้วยใจที่เป็นกลาง เสมือนกระจกเงาที่สะท้อนทุกสิ่งโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เจ้าจะพบว่าเมื่อเราไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของผู้อื่น จิตใจจะเป็นอิสระและมีความสุขอย่างแท้จริง ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความขยันขันแข็งในการปฏิบัติควบคู่ไปกับจิตใจที่มั่นคง สามารถรับมือกับคำวิจารณ์ได้อย่างสงบและมีสติ ใช้คำวิจารณ์เป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเอง โดยไม่หวั่นไหวหรือเสียศูนย์ ดังทองคำที่ผ่านการหลอมไฟ ยิ่งถูกเผาไหม้ก็ยิ่งบริสุทธิ์ฉันใด จิตใจของผู้บำเพ็ญที่แท้จริงก็เช่นกัน ยิ่งผ่านคำวิจารณ์และอุปสรรค ก็ยิ่งเจิดจ้าและมั่นคงฉันนั้น คำวิจารณ์ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้การบำเพ็ญไม่คุ้มค่า แต่เป็นเครื่องพิสูจน์และขัดเกลาให้จิตใจของเจ้า แข็งแกร่งและผ่องใสยิ่งขึ้น ดังนั้นอย่าเพียงขยันในการปฏิบัติ แต่จงขยันในการรักษาจิตใจให้มั่นคงด้วย เพราะนั่นคือแก่นแท้ของการบำเพ็ญที่ไม่มีวันสูญเปล่า แม้จะเจอคำวิจารณ์ใดๆก็ตาม การยอมรับความทุกข์และความยากลำบากด้วยใจที่สงบนั้น ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้มแข็งอันยิ่งใหญ่ เพราะผู้ที่เข้าใจธรรมชาติของทุกข์อย่างไม่หวั่นไหวต่อมัน ในท่ามกลางพายุชีวิต จงรักษาความสงบไว้ในใจ เพราะนั่นคือพลังอันแท้จริงที่จะนำพาเจ้าข้ามพ้นห้วงทุกข์ทั้งปวง ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ